ชาติพันธุ์คือคนไทย เราทุกคนเท่ากัน
หญิงค่ะ เป็นคนทับตะวัน หญิงอรวรรณหานทะเลนะคะ ก็เป็นคนที่นี่เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่แล้วก็อยากจะรักษาที่นี่เอาไว้
นี่คือหมู่บ้านของพี่น้องมอแกลนนะคะ ที่อาศัยอยู่ชายฝั่งทะเลอันดามัน พวกเขาต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง ทั้งภัยธรรมชาติ ความเหลื่อมล้ำ แล้วก็การสูญเสียพื้นที่ดั้งเดิม จากที่ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็ได้มาฟังเรื่องราวของเขาว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเจออุปสรรคนะ แต่พี่น้องมอแกลนยังคงสืบสานภูมิปัญญาชาวเล ความเชื่อที่สอนให้เคารพธรรมชาติ และทักษะในการอยู่ร่วมกับทะเล ซึ่งเป็นบ้านแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ของเขาอะ พวกเขาอะสร้างกลุ่มอนุรักษ์แล้วก็จัดท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สำหรับพี่น้องมอแกลงการพัฒนาหมู่บ้านไม่ใช่แค่หาเงินนะคะ แต่คือการรักษาตัวตน และเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้ลูกหลานในวันหน้า การสืบต่อวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลายเนี่ยทำให้พวกเขายังคงเป็นมอแกลน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไทย คือนี่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของพี่น้องมอแกลนนะคะ แต่นี่คือเรื่องราวของความเท่าเทียมของการยอมรับความหลากหลายของและศักดิ์ศรีของความเป็นคน ที่เราทุกคนควรเคารพ